มาให้ผู้ชายนั่ง ถึงกับออกปากเองเลยว่าโสดใจดีมีรถสปอร์ตแถม ยังเป็นสายเปย์สำหรับนางเอกซุปตาเบส รักวนีคำสิงห์ที่เพิ่งจะตัดสินใจถอยรถฮารุคาเจ็ดหลัก ออกมาขับสวยๆ จนกลายที่ฮือฮาในหมู่แฟนๆ บนโลกโซเชียลเน็ตเวิร์ก ซึ่งล่าสุดบรรดาสื่อได้มีโอกาสเจอกับเจ้าตัวในงานเปิดนิทรรศการ B Auto House Driving Dreams Gallery จึงไม่พลาดที่จะเข้าไปเจาะไม้ถามถึงที่มาที่ไปเกี่ยวกับรถหรูคันดังกล่าว รวมทั้งอัปเดต status หัวใจว่าณตอนนี้มีใครเข้ามาช่วยดูแลแล้ว หรือยังโดยเบส รักวนีได้ให้คำตอบกับเราว่า ถอยรถหรูออกมาขับสวยๆ เพิ่งออกรถคันมีอยู่คันเดียวถามว่าตัดสินใจนานไหม เออหนูดูอยู่เป็นปีเลยค่ะ เพราะราคามันแพง แปด ล้านบาท ก็เลยต้องดูให้ละเอียดเรียกว่าคิดหนักเลยแหละคือสำหรับหนูมันก็แพงอยู่ รถคันนี้ไม่รับผู้หญิงนะรับผู้ชายรับผู้ชายจริงๆ ตั้งใจซื้อมาเพื่อรับผู้ชายส่วนผู้หญิง ก็คือให้คุณแม่นั่งได้แค่คนเดียวใครที่โสดหล่อเข้าตามมานั่งรถหนูไหมคะ หัวเราะ จริงๆก็คือเดี๋ยวจะมีรายการค่ะตั้งใจซื้อมาเพื่อทำคอนเทนต์ เป็นรายการที่ให้ผู้ชายมานั่งรถดารา นักแสดงคนไหนที่โสด และว่างอยู่ฝากดูดีเอ็มหน่อยนะคะเดี๋ยวหนูจะทักไปชวนคุณมานั่งรถ สถานะหัวใจของเราตอนนี้ ไม่มีอะไรค่ะถ้ามีก็คงได้เห็นแล้ว และโสดเนอะคือตอนนี้หนูอายุ ยี่สิบสาม และหนูก็รู้สึกว่าหนูขอทำงานก่อนดีกว่า เพราะถ้าหนูคลั่งรักหนูก็จะไม่ทำงานอีก หัวเราะ ถามว่าประสบการณ์ที่ผ่านมามีส่วนด้วยไหม ก็มีนะคะเพราะกระแสดราม่าค่อนข้างหนัก ดังนั้นต้องคิดเยอะๆ เข็ดกับคนในวงการไหมเออจริงๆ ก็ได้หมดนะคะอาชีพอะไรก็ได้แต่คนในวงการไม่ค่อยมีเขาคงไม่อยากเป็นข่าวมั้ง สถานะกับแพทริกที่ถูกจับตามอง พี่เขาเป็นพี่อีกคนในวงการค่ะส่วนเรื่องจีบไม่จีบอันนี้ ต้องไปถามเขาแต่ถ้าถามหนูว่าพี่เขาน่ารักไหมพี่เขาเป็นคนน่ารักค่ะและเดี๋ยวก็มีคิวถ่ายคลิปด้วยกันอีก ส่วนเรื่องเสียคอเรื่องอะไรต่างๆจริงๆมันก็ต้องคุยกันไปนานๆนะตอนนี้ยังตอบไม่ได้หรอกว่าเป็นใคร แสดงว่ามีลุ้น ขอเว้นวรรคสักหน่อยยังพักฟินเพิ่งได้ไม่นาน ยิ้ม ต้องเป็นคนแบบไหนถึงจะได้หัวใจเราไปครอง ไลฟ์สไตล์ก็สำคัญนะคะชอบอะไรเหมือนกันคุยกันรู้เรื่องคือถ้าเขาคนนั้น ทำให้หนูรักได้หนูก็จะคลั่งรักเขาอยู่ดีและเขาก็จะเป็นผู้ชายที่โชคดีด้วยค่ะ เขิน ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีถ้ามีหัวใจมันจะบอกเราเอง สรุปก็คือโสด โสดโสดสนิทมากยังอยากโสดไปนานๆ เพราะมีโปรเจกต์เยอะโสดใจดีมีรถสปอร์ตและก็สายเปย์ด้วยไม่ได้ชอบคนรวยเพราะชอบเปย์